สวัสดีค่ะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เรามาตามต่อแนวทางของ หลานสาวเมืองนอกเนาะค่ะเนาะหลานสาวทางเมืองนอกพุ่นล่ะค่ะเพิ่นส่งแนวทางมาให้ งวดที่แล้วของเพิ่นกระแตก ตรงๆเนาะค่ะเนาะตัวเพิ่นเน้นล่ะค่ะ ตัวเพิ่นเน้นให้ เด็กหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะก็สิได้เห็นนำกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเก๋ลำไยเอาตัวเลขสุดเก่าให้เบิ่งค่ะ ตัวเลขสุด งวดประจำวันที่สิบหกค่ะ ตัวเลขของหลานสาวเมืองนอกเพิ่นล่ะค่ะ ก็จะมีเลข เลขคำนวณเนาะค่ะเนาะเลขคำนวณเลขวิ่ง เลขคำนวณเลขวิ่งบนของเพิ่นเพิ่นก็มาหนึ่งค่ะ มาหนึ่งกับห้า จับคู่มากอะ มิตาหาหนึ่งสองหนึ่งเนาะค่ะเนาะบ่มีสามหนึ่งค่ะ ส่วนเลขล่างเพิ่นวิ่งสี่ จับคู่มากกับบ่มีสี่ศูนย์ดอกค่ะ แต่เลขวิ่งของเพิ่นกับเข่าเนาะค่ะเนาะค่ะ เข่าสี่เข่าหนึ่งล่ะค่ะเลขวิ่ง เข่าทั้งสี่เข่าทั้งหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะกลับกันเนาะค่ะเนาะอยู่บนอยู่ล่างค่ะ แนวทางตัวเลขมันก็เป็นไปได้ล่ะค่ะ อาจจะ ขึ้นบนหรือลงล่างค่ะ แนวทางตัวเลขเนาะ อันนี้จะเป็นเลขฝันเพิ่นล่ะค่ะ เลขฝันเพิ่นนี่ฝันแม่นค่ะ เลขฝันของเพิ่นสี่ศูนย์สามค่ะ เพิ่นก็ไปซื้อศูนย์สามศูนย์สี่ สี่หนึ่งสามหนึ่งของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ถือกอยู่ค่ะ เจ้าของเลขเพิ่น โค้งสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ อันนี้โค้งสุดท้ายที่เพิ่นเน้นย้ำค่ะ อันนี้จะเป็นชุดแรกค่ะ ชุดแรกที่เบิ่งก่อนหน้านี้เป็นชุดแรกเนาะ อันนี้จะเป็นชุดโค้งสุดท้าย เพิ่นก็เน้นเลขฝันค่ะ เพิ่นก็ย้ำมากก็เลยเขียนใส่ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ บางเทื่อบางท่านบางคนแคปหน้าจอไว้ก็สิได้เบิ่งกันแบบชัดๆล่ะค่ะ เขียนใส่ไว้ให้พร้อมเลยว่าเน้น เน้นเลขฝันค่ะ หลานสาวเมืองนอกเน้นเลขฝันของเพิ่น ก็เข้าสามศูนย์สี่ศูนย์ล่ะค่ะ สี่หนึ่งเพิ่นก็ไปซื้อลงน้ำล่ะค่ะสามศูนย์สามหนึ่งของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาวิ่งหนึ่งอยู่แล้ว เลขวิ่งเพิ่นมาหนึ่งอยู่แล้ว เพิ่นก็ไปซื้อสี่หนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ เพิ่นก็ได้ของเพิ่นล่ะค่ะ จังใดก็ลองสังเกตตัวเลขของเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะเลขฝันเลขคำนวณล่ะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นแนวทางมาจังใด ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะค่ะเนาะงวดวันที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นงวดที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งกันค่ะ ค่ะเรามาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดล่ะค่ะ วันที่หนึ่ง เดือนเจ็ดเนาะกคค่ะ กคหกเจ็ดวันที่หนึ่งค่ะวันที่หนึ่ง เดือนเจ็ดชุดนี้จากหลานสาวล่ะค่ะ ทางเมืองนอกเนาะ ค่ะ สุดตัวเลขจากหลานสาวค่ะ หลานสาวเมืองนอกค่ะ ค่ะ หลานสาวทางเมืองนอกเพิ่นให้มา งวดนี้ งวดประจำวันที่หนึ่งกครัฐบาลค่ะรัฐบาลวิ่งบนค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเลขวิ่ง รัฐบาลวิ่งบน ชุดบนของเพิ่น วิ่งบน สี่กับ หกค่ะ สี่กับหก เลขสามตัว เลขสามตัว เจ็ด หก ศูนย์เจ็ดหกศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ห้าสี่เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สี่หนึ่งเก้า หก สี่ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าค่ะอันนี้จะเป็นเลขสามตัวเพิ่นล่ะค่ะ เลขสามตัวเพิ่นมาอยู่ห้าชุดค่ะห้าชุดให้มา ให้มาหาชุดค่ะเอาไปเบิ่งไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเลขห้าชุดนี่ เพิ่นจะจับชุดใดแน่มาบาดที่นี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งเลขสองตัวของเพิ่น เลขสองตัววิ่งบนเพิ่นให้มา หกศูนย์ค่ะ เพิ่นก็กลับมาให้พร้อมเรียบร้อยเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นเขียนมาเนาะหกศูนย์ศูนย์หก หกเก้าค่ะ หกเก้า หกเก้าเก้าหก สี่หนึ่งค่ะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะเพิ่นกลับมาให้พร้อม เจ็ดหกค่ะ หาคู่ค่ะชุดบน เลขล่างค่ะเฮามาเบิ่งเลขล่าง เลขล่าง วิ่งหนึ่งค่ะ วิ่งหนึ่ง เลขล่างวิ่งหนึ่ง ค่ะ อันนี้เลขวิ่งค่ะ วิ่ง ค่ะ เลขวิ่ง เลขล่างวิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งจับคู่มาให้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ หกหนึ่งเก้ามีสี่คู่ค่ะ มีสี่คู่เลขล่าง ชุดล่างเพิ่นให้มาสี่คู่ล่ะค่ะ ชุดล่างสี่คู่เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเน้นนำกันค่ะ ตัวเน้นเน้นล่างเน้นบนค่ะ ชุดที่เพิ่นเน้นเนาะค่ะเนาะค่ะ เน้นบน เจ็ดหกศูนย์ค่ะ เจ็ดหกศูนย์ หนึ่งหกเก้าค่ะ หนึ่งหกเก้าเลขสามตัวเน้นไปสองคู่ค่ะสองชุด เลขสองตัวเน้นไปที่ตัวใด สองตัวบน สองตัวบน หกศูนย์ค่ะ หกศูนย์ หกศูนย์ หกเก้า หกศูนย์หกเก้า อ้าวเพิ่นเขียน หกเจ็ดนำก็ใส่ไปนำแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า เจ็ดหกหกเจ็ดเพิ่นเน้นไปที่หกเจ็ดค่ะ ค่ะ อันนี้คือตัวเลขของเพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นก็กลับมาให้พร้อมแล้วเพิ่นก็เน้นวงกลมมาให้นำเนาะ เพิ่นวงกลมชุดบนไปที่หกศูนย์หกเก้าหกเจ็ด สามคู่ค่ะสามคู่ชุดล่างชุดล่างแล้วเน้นไปที่ หนึ่งหกค่ะ หนึ่งหก หนึ่งเก้าค่ะชุดล่าง อันนี้จะเป็นเลขล่างชุดล่างหนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะ อันนี้จาก ทางเมืองนอกเด้อค่ะเด้อค่ะหลานสาวเมืองนอกคนละค่ะค่ะ ตัวเลข งวดประจำวันที่หนึ่งค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งกคค่ะ เลขหลานสาวไหมาวิ่งบน สี่กับหกจับคู่มาให้หกศูนย์หกเก้า สี่หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด เน้นไปที่ หกศูนย์หกเก้าหกเจ็ดสามคู่บนค่ะสามคู่บน เลขสามตัวเน้นไปที่เจ็ดหกศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ก็มีอยู่หาคู่เนาะเลข สามตัวหาชุด ห้าสี่เจ็ดสี่หนึ่งเก้าหกสี่หนึ่ง ค่ะ เลขสองตัวล่าง หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้า เน้นไปที่หนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะ สองคู่ล่างค่ะ ชุดนี้ เพิ่นยังบ่ทันได้ฝันค่ะเดี๋ยว โค้งสุดท้ายตามต่อกันอีกเนาะค่ะเนาะกดติดตามไว้ค่ะหากท่านใดเข้ามาแล้วเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้ ตามโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะเน้นย้ำตัวใดหรือเพิ่นจะฝันบ่เพิ่นก็จะบอกมาอีกล่ะค่ะ เพิ่นฝันหรือบ่ฝันจังใดเพิ่นก็จะบอกมาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ อันนี้เฮาเป็นชุด งวดที่แล้วล่ะค่ะวันที่สิบหกมิถุนาค่ะ ที่เพิ่นโค้งสุดท้ายค่ะที่เพิ่นโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ย้ำเลขฝันค่ะ ย้ำเลขฝันเพิ่น แนวทางตัวเลขของเพิ่นก็เข้า ตัวเพิ่นเน้นคักๆแล้วเนาะค่ะเนาะตัวเพิ่นเน้นค่ะโค้งสุดท้าย งวดที่แล้วเนาะ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งได้อค่ะเด้อคลิปนี้เจ้ลำไยบ่มีหยังหลายค่ะก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ